หยังวะ ก็คิดอยู่ว่าเอ้าบ่ได้รบกวนจั่งใดวะก็คือนอนฟังเพลงอยู่ซื่อๆรบกวนจั่งใด โอ้บัดนี้แท้มันคุยกับคนโทรศัพท์บัดใด
เจ้ามาจักโมงเจ้ามาฮอดนี่จักโมงบัดนี้
มาฮอด อั่น6 โมง
มานอนท่าอยู่เทิงนี้ติ
เออ
บัดนี้ได้ยินเสียงเพิ่นขึ้นมาเพิ่นเอิ้นคือได้ยินเสียงเพิ่นเอิ้นแต่อยู่ข้างล่างพู้น
เออเพิ่นเอิ้นแต่อยู่ข้างล่างนั่นล่ะ
เราก็ดีใจติ
เออ
อุตส่าห์ดีใจว่ามีคนเอิ้น
โอ้อุตส่าห์ดีใจแล้วแม็กกี้ว่าซั่นเอิ้นเรา
ขึ้นมาฮอดเป็นจั่งใดบัด
ถึงมาฮอดก็
เงียบ
เพิ่น
เงียบ
เออไปเซเว่นบ่โอ้บ่เป็นหยังดอกพี่ก็คิดอยากไปอยู่ดอกที่แรกก็ได้ ก็เลยได้ยินว่าเฮ็ดหยังอยู่น้อคนในโทรศัพท์ซั้นดอก เออบ่ได้รบกวนอิหยังเดะล่ะว่าซั้นเฮ้ออิหยังน้อวะ
เอ้าสรุปบ่ได้เว้านำเจ้าซ้ำ
บ่เว้านำคนในโทรศัพท์
แม่บัดนี้หลังจากนั้นตัดหายไปเลย
เออ
บัดนี้พอผมขึ้นมาเสียไปไสบุ
เอ้าเสียงดังเนาะเจอเสียงดังเนาะ
เว้านำไผวะ
ถูกลำกลอนซะแล้วลำกลอนเสียงดัง
เออลำก่อนใส่ไปเลยเอ้า
ฟังลำเกี่ยวสิลำเกี่ยวเกี่ยวกายไป
เดี๋ยว <laughs> ข้อยได้ยินเสียงเจ้าลำบ่แม่นแต่อั่น บ่แม่นแต่เจ้าลำให้กันฟังทีแรก
เอาท่องก่อนลำอยู่
บัดนี้เพิ่นอยากอายติ
เออก็สิแม่นตั่ว เออคนกำลังท่องก่อนลำอยู่เนาะเออจั่งใดจั่งหนีอาดลาดโลดบัดนี้
ลำว่าจั่งใดก็ข้อยได้ยินอยู่เดะว่าหั้น
อิหยังก็ฟังลำเกี่ยวสิลำเกี่ยวเกี่ยวกายอิหยังล่ะ
เอ้าคือส่ำนี้
ฮะ
คือลำส่ำนี้ <laughs> เข้ามาจั่งใดเห็นแต่ลำอยู่เนาะ
โอ้ยอยู่ใน TikTok ก็เลยเขาลำม่วนก็เลยลองลำนำเขาฟังว่ามัน
โอ้ อืม
อุ้ยลองลำมึงดูสิได้ฟ้อนสิได้เต้นโอ้ยลองลำเบิ่งแหน่ลำให้ฟังแหน่โอ
ม่วน คุย้แล้วล่ะบ่คุยแล้วล่ะบ่
ย โอ้
บ่ได้รบกวนเด้
ตายแล้ว
บ่ได้รบกวนเด้นี่คุยแล้วล่ะบ่คุยแล้วล่ะบ่
โอ้ยคุยน่ะคุยแล้วว่าเป็นดอกกันสิคุยแล้วนั่นน่ะ
มันบ่แม่นจั่งซั้น
มี
เอ
แล้วว่าเป็นก็แม่นอยู่ความหมายนี่เอิ้นมาหยังซั้นเดะความหมาย
้ย โอ้ยโพดโพไปแล
เรียก้เรามาทำอะไร
ว อะไรนี่เดินขึ้นมาปุ๊บโอ้โหได้ยินแต่เสียงนินทาแล้วมันมาแต่ไกลเลยดิโอ้โหอะไรกันดู
บ่ได้ตั้งใจนินทาดอกแต่ว่าเหตุการณ์มันฟ้อง
สวัสดีครับช่องสายซูม
เอ้า
OFFICIAL นะครับผม
เหตุการณ์มันฟ้องว่า คุณ ผม
เดี๋ยว
รำให้ฟังแล้วคุณลงไปทำอะไร
สวัสดีสายช่องสายซูมลำ
เออ บ่ต้องสวัสดีดอกเอาเคลียร์กันก่อน
Official นะครับ
อันนี้คือเหตุการณ์จริง
เคลียร์กันก่อน
อันนี้เคลียร์กันนี่คือเหตุการณ์จริงบ่แม่น
มันเป็นหาเหตุการณ์จริงบ่มีตัดต่อบ่มีสคริปต์บ่มีอิหยังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างหันเราคุยโทรศัพท์อยู่
คุยก็คุยโพดเอิ้นมาให้ฟังคุยโทรศัพท์นี่บ่
บ่แมนคือความหมายนี่ก็โอ้ก็ถามอยู่ได้ล่ะว่ากินข้าวมาไปหยังมาไป
ก็ถามอยู่แต่ว่าเฮาสับสนติล่ะบัดนี้ โอ้ยพี่บ่ได้รบกวนดอกบ่ได้เฮาอุตส่าห์ตอบโอ้ยก็บ่ได้ว่าหยังเด้ล่ะบ่ได้ว่าคุยเอ้าเพิ่นบ่ได้คุยกับเฮาตัวนี่วะ
เอาหน้าลาติบัดนี้
โอ้ตายแล้วข้อยก็เลยนอนฟ
เคยอยู่ข่อยเข้ามาทันเนาะ
ังเพลงตามระเบียบแล้วเว้ย ฟัง TikTok
จั่งใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังลำเกี่ยวสิลำเกี่ยวเกี่ยวไกลจังได๋จังย่างพรวดออกไปโลดบัดนี้แหม
เออ เออ บ่แมนมันมีทะลุ
เอ้ยทะลุปรุโปร่งแนวใดน้อ
ทะลุอิหยัง
ธุระนี่ล่ะ เออ
อยากทะลุเขาบ่
เอ้ยมันก็มีแน่ล่ะ
เออ นิสัยเนาะโอ้อยากทะลุเขาอ่ะ
โอ้โห โอ้ยคำบอกแบบว่าแบบบ่ให้เฮามีช่องเสียบเลยคันเฮาเสียบปุ๊บระยะมีบ่มีหม่องไปต่อ
เพิ่นทำการบ้านมาดีเดะ
สิบ่มีหม้องไปเด้เอ้าช่วงนี้เขาทำการบ้านได้กลับบ้านไปหลายมื้อเก็บกดเด้
เออ
เออกลับบ้าน
ทำการบ้านบ่
ฮะ
ทำการบ้านบ่ล่ะ
โอ้ยข้อยทำแล้วก่อนหมู่เจ้าพู้น
เฮ็ดหยังแน่ล่ะ
ซ่าหยังหมู่เจ้าเฮ็ดแต่คลิปซุมื้อซุมื้อข้อยเวลาข้อยหลายคือหยังนี่
เอ้า
เออ <coughs> เฮ็ดหยังแน่ล่ะ
ฮะ
เฮ็ดหยังแน่ล่ะ
โอ้ยก็ นี่ล่ะ เดินทางไปหั้นมานี่ล่ะแต่ว่าใส่แมส นั่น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 เอาละเอาละจักหน่อยสิลงไปอีกเด้อบัดนี้ จักหน่อยสิลงไปอีกเด้อได้ยินเสียงในหูฟังนี่
พ่นนะพ่นนะโอ้
<laughs>
จักหน่อยสิลงไปอีกเด้อบัดนี้ <laughs> คันบ่ถ่ายคลิปนี่บ่ขึ้นมาเด้
ป๊าด
อีหลีอีหลีคนผู้นี้อีหลี
ข้อยอยู่นำเลามาจักว่าจักคืนข้อยบ่รู้เดะว่าเลาคุยนำผู้ใด
คันบ่ถ่ายคลิปนี่บ่ขึ้นมาเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามอภิสิทธิ์ถามอภิสิทธิ์สายซูมก่อน
อิหยัง
เอ้า
ทุกคืนเนี่ยไม่มีหรอกที่จะคุยโทรศัพท์ เออ
เอ้าคือว่าจั่งซั้นบัดนี้
คืนนี้คือมีเอา
เอา คนเอาสิไปคุยกับผู้ใดเนี่ยบ่
เอ้า
บ่มันก็คุยได้อยู่ แต่ว่ามันสงสัยอะนะ
โทรหากันนั่นส่งคิดฮอดกันบอกให้กันมาแหม
เออ
เออ
บัดมาแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้
เออ
มาเอิ้นมาให้ฟังคุยโทรศัพท์นี่แหม
โอ
ทอล์กโชว์แหม
้
หมายความว่าอะไรเนี่ย มันหมายความว่าอะไร หมายความว่าหยังครับพี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศลองเบิ่งเอา
เดี๋ยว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  อัน
ลองคิดเบิ่ง
บ่ต้องคิดหยังเนี่ยคือนินทาระยะเผาขนพ่อปันเนี่ยได้ยินไปฮอดข้างล่างพุ่นแหม
มัน แล้วแต่มันสิฮอดไสเถาะ
โอ้ยเว้าบ่เกรงใจบ่เกรงใจกันเลยบ่นี่
เอ้า
อยากให้ดังฮอดบ้านบอสพู้น
เว้าพื้นบ่เกรงใจเลย โอ้ได้ยินแล้วนั่นย่างมาแล้วนั่นน่ะ เรา
เดี๋ยวจักหน่อยเสียออกมาเลย
เราก็ถามเราก็บอกอยู่เอ้ามันไปไส บ่แม่นบ่แม่นมันติดอันผู้อยู่ทางพุ่นบ่บ่มาจักเทื่อแล้วว่าซั่นเด้
เอ้าสิไปติดไผอยู่หั้นไผสิ
แหน่มัน
มีไผให้ติดบ่มีดอก
ก็มีแน่ล่ะก็ไปดนเนาะคันไปงานคันผู้เขาอยากมาเนี่ยไอ้ส่วนมาเนี่ยก็คือมาแล้วแม่นบ่ล่ะ
ไม่มี เอาเจ้าคิดเบิ่งเอาคันข้อยสิมาข้อยสิมาจั่งใดเอากว่าข้อยสิหารถได้นี่เอา
เนี่ยไอ้คือเนี่ยเนี่ย
แล้วเงินนี่มันบ่มีนี่เห็นบ่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตังค์ไม่มีนะครับแล้วบัดทีนี้เครื่องเสียงผมบ่ได้เอาไปเห็นบ่ล่ะ
เนี่ย เออนั่น
มันก็บ่ได้เปิดหมวกร้องเพลงอั่นบ่ได้ร้องเพลงไลฟ์สดให้เขาเจ้าฟัง
เออ เออ
คันเพิ่นอั่นผมร้องเพลงแล้วเพิ่นก็สิโอนมาลัยออนไลน์มาให้
เออ
อันนี้เราบ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นสิโอนมาเฮ็ดหยังล่ะ
เนี่ย
คันเราสิไปโทรขอเงินแฟนคลับก็บ่แม่น
เออ
เออมันก็บ่แม่นคันสิโทรไปหาบอสโจก็ว่าโอ้คันบ่มีเงินนี่คือสิบ่คิดฮอดกันเนาะคันมีเงินแล้วคือสิมิดจ้อยสิว่าอีกล่ะ ข้อยก็เลยเอ้าหายืมไผได้ข้อยก็ยืมก่อนนะ ก็เลยได้มาซั้นเดะ
อืม
มาแล้วบ่หยังนี่มาคุยโทรศัพท์ให้ฟังแหน่
เอ้า
อุตส่าห์ยืมเงินเพิ่นมานี่เอา เติมน้ำมัน1,000พู้นเดะนี่ให้เพิ่นมาส่ง
ปาด
อย่าว่าเด้อนี่
ดูอย่าว่าเลยนี่
เติมน้ำมัน1,000พู้นเดะ
เมื่อ เมื่อเช้านี่ โทรมาหาเฮาถามอยู่ดิ แม็กกี้แม็กกี้มีเงินบ่ล่ะเอากับอ้ายก่อนบ่ บ่เป็นหยังครับอ้ายเดี๋ยวผมจัดการเอง
อืม
ก็ยืมมาแล้วนึกว่ามันสิได้มาหาเงินเพิ่มเนาะ
แม็กกี้
ครับ เอาเงียบทำไม ข้าฟังคนในโทรศัพท์อยู่บอกว่าเขาเฮ็ดหยังอยู่ เขาบ่คุยกับคนอื่นดอก
โอ้ โอ้
ใจเย็นๆคนเฮามันมีใจเดียวเท่านั้นล่ะ
โอ้ย น่าสิมาทันไปเขื่อนลำปาวเนาะ
โอ้ โหดพ่อเว้ยเบิ่ง
คนเราเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากว่าเขาจะทำอะไรว่าเขาจะคุยกับใคร
สิ
เอา
เขาไม่เปิดสายซ้อนมาหรอกจริงๆเชื่อผม เขาอาจจะ คนที่เขาคุยนำอาจจะเป็นพี่ชายหรือเป็นน้องชายก็ได้ เจ้านั่นทำใจอย่าให้มันใจให้มันพร้อมเจ็บก่อน จั่งสิไปหาคุยกับผู้หญิงผู้หญิง โอ้ยนิสัยอีหลีวะ เป็นศิลปินดังนี่
เอา
เอาหัวเอา
คือหัวบัด
โอ้ย
หัวมาดิหัวมาดิเอา
มันสิบ่ให้หัวจังไดเว้ยแนวเว้ามามันหลุดเบิดแล้ว
ไปหยัง เอาแล้วเงียบไว้เนาะปล่อยช่องว่างเขาก็เสียบท่อนแล้ว
บ่เป็นหยังอ้ายรับได้เสมอ
เพราะว่ามันเป็นความจริง
จริงบ่จริงมันจริงบ่จริงอ่ะ
เอ
นินทาระยะเผาขนอ้ายก็รับได้เสมอ
อ แล้วแต่ละมันบ่แม่นนิทานระยะเผาขนเหตุการณ์มันฟ้อง
มันน่ะเหตุการณ์มันฟ้องโอ้
เหตุการณ์มันฟ้องเด้ครับ
เบิ่งแนวพี่น้อง
โอ้ มาให้มาฟังคนคุยกันนี่มันสิเป็นตามา
โอ้
เอาเพิ่นเครียดเด้อนี่เพิ่นเครียดอีหลีเด้อนี่
บ่เอา
โอ
เจ้า
้ยเครียดเหตุการณ์บ่ได้เมคครับพี่น้องนะครับผมขึ้นมาก็ถามอยู่
บ่ก็ถามอยู่หั่นล่ะแต่ว่าเฮาน่ารักความหมายนั่นน่ะ
ก็เห็นได้ยินเอารถไปจอดอยู่ว่าหั้นนี่ได้ยินฮ้องเอิ้นกัน
นอนฟังเพลงไปตามระเบียบแล้ววะ
เออ
ผู้หนึ่งย่างมาหน้าโดม
เออเพิ่นฮ้องเอิ้นอยู่แต่ว่าฮ้อง
เอ้า ห้อง ห้องเอิ้นขึ้นมาบ่ฮอดได้ยินเสียงขานเสียงอือแหม
เอ้าก็นอนฟังเพลงอยู่เนาะ
ก็คิดว่าสิมาเว้ากันบัดนี้ย่างขึ้นห้องมาผู้หนึ่งลำผู้หนึ่งเสียบหูฟังเสย
นั่นแหล้วเสียบหูฟังตอนเอฟเสียเอฟเสียอยู่นั่นแหละ
สรุปจั่งใดนี่ สรุปแล้วว่ามาถามเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งทันได้คุยกันอยู่พะนะเอ้านั่งนำกันตั้งโดน
เธอจะไปทำอะไรเนี่ย
โอ้ยอย่าสว่าเถอะ
เพิ่นก็ถามนั่นถามอยู่แต่ว่าเฮาตอบช้าไง
เดี๋ยว โอ้ยบอกสิศูนย์เริ่มศูนย์ขึ้นแล้วได้นี่
เอาศูนย์แม่
เอาศูนย์
คำบอกว่าบ่ได้เว้านำนี่แหมมันเป็นไปบ่ได้ขึ้นมากก็ถามอยู่เนาะว่ากินข้าวบ่หิวหรือ
โอ้ย <laughs>
บ่ถามอยู่แต่เฮาหนาลาแวว
เปล่า จังใดจังใดแหม เออบัดจังนี้ก็ถามว่าอันนี้ คุยโทรศัพท์ขึ้นมานะพอลงไปปุ๊บเอ้าจักคราวหนึ่ง
เฮาสิรู้หรือเฮาสิแยกประสาทออกหรือว่าโทรศัพท์หรือว่าคุยกับเฮาเนาะ
ปาด ปา ดเนาะ ปฏิโท
ที่แรกก็
เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องศูนย์ไปศูนย์มาบัดนี้เอาชุยไปชุยมาพี่น้องสาด
มันบ่แม่น
สาดแตะน้ำใส่ได้เด้บัดนี้
ว่าสาดน้ำเฮาสับสนไง ก็คือว่าโอ้เฮ็ดหยังอยู่น้อซั่นดอกบัดนี้อีกคำถามหนึ่งคือกินข้าวมาแล้วบ่เอออันกินมาแน่ล่ะครับอ้ายซั่นดอกเฮ็ดหยังอยู่น้อผู้อยู่ในโทรศัพท์บัดนี้
บ่แม่นคำถามนั่นเขาถามตัวเขาถามว่ากินข้าวมาแล้วไป
เอออันนี้ข้อยก็ตอบแล้วแต่ว่าอันนี้เฮ็ดหยังอยู่น้อผู้ในโทรศัพท์
เออเขาถามว่า หิวอีกบ่
บัดนี้
แล้วคำถามต่อไปนั่นเขา
เออ
ก็เลยถามคนที่ เขาโทรมานี่ว่าเฮ็ดหยังอยู่
บัดนี้ข้อยปัดโทรศัพท์บัดนี้เดี๋ยวฟังข้อยก่อน
เออ
เออ
บัดนี้ข้อยปัดโทรศัพท์อยู่ข้อยนึกว่ามันเว้ากับข้อยเออโอ๊ยอ้ายรบกวนบ่นี่โอ๊ยบ่ดอกครับซั้นดอกโอ้ขอโทษหลายๆข้อยก็เว้าผิดบัดนี้
เออ เออ เอา เอาซะ เอา มันเป็นปานนั้นติเดี๋ยวนี้
เออ
โอ้ยเป็นตาหนาล่าแท้
ข้อยปัดโทรศัพท์อยู่เนี่ยเอารบกวนบ่พะนะที่แรกๆถามเราบ่วะ
เจ้า เจ้าก็ตอบติบัดนี้
เออก็ตอบอยู่เอ้าสิพาเราไปเซเว่นบ่รึจั่งใดซั้นเดะเดี๋ยวก็คิดอยู่โอ้สิไปกินเชอร์เวฟบ่ซั้นดอก
โอ้ย
โอ๊ยตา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 ย
โอ้ยบอกว่ารู้เรื่องแล้วพี่น้องจบคลิปซะ
มันบ่แม่นบ่รู้เรื่องดอกบ่แม่นบ่รู้เรื่องเคลียร์ก่อน
สิไปเซเว่นแล้ว
โอ
เดี๋ยวบ่ต้องอย่า
หิวแล้ว
้ย
ฟ้าวไป
บ่เดี๋ยวบ่เดี๋ยวละ
อย่าฟ้าวไป
จั่งใดนี่
เศร้าเดี๋ยวเศร้า
เอา
มี
เดี๋ยว
จั่งซี้
ความผิดแล้วสิมัน
เอาจั่งซี้บ่เป็นหยังเราอยู่ข้างกันคืนนี้ เอา
มีความผิดอย่าง
บ่
เฮาปัดโทรศัพท์อยู่แหมเอา
บ่ได้มีความผิดหยังเลยโอ้ย
เฮาปัดโทรศัพท์อยู่รบกวนบ่พุ่นน่ะข้อยก็ตอบเฉยแหล้วบ่ล่ะอ้ายบ่ได้รบกวนดอกซั้นดอก
โอ
โอ้๊ยเป็นปานนี้บ่คนแหม
ยแต่เหลือโตนแต่บัดนี้พอรู้ความจริงแล้ว
เออ
เจ้าคือเฮ็ดจั่งซี้กับเลา
เออไอ้เป็นคน
ถามอยู่อันถามอยู่ว่า
เอา
เอาแล้ว
กินข้าวไปนี่ถามอยู่เอออันนี้ก็ตอบผมกินมาแน่ล่ะอ้ายซั้นดอก
เออ ไอ้มันคนบ่ดีแม็กกี้
นึกว่ามันสิชวนกันไปเซเว่นมันบ่แม่นว่าดีบ่ดีดอก
เออ ไอ้มันคนบ่ดีไอ้มันคนซัว
อย่างน้อยๆเราก็เผื่อใจมาให้กันบ้าง
เออ
ความหมายเราต้องเราอยู่ด้วยกันเนี่ยสนใจซึ่งกันและกัน เออมันบ่แม่นหยังได้เอิ้นเขามานี่เอาเอิ้นมานี่เอิ้นมาหยังเนี่ยถามแหน่ เอิ้นว่าอ้ายรบกวนบ่บ่ดอกอ้ายซั่นดอกโอ๊ยบ่แม่นอ้ายคุยโทรศัพท์เพิ่นว่าเลย
<laughs>
โอ๊ยตายหน้าข้อยแตกเลย โอ๊ยตายตายตายสิเว้ากับไผได้น้อบาดนี้
เอาสิไปบ่นี่สรุปนี่
หาเทื่อทางขวาเว้าโทรศัพท์อีกสิเว้ากับ
โอ้ยบ่เว้าเดะ
โอ้ยนอนกลางทำใจลำบากเด้บาด
โอ้ยข้อยสิน่าสิเว้านำเจ้าเอง
พี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ได้ครับ
เอา เอาคือว่าจั่งซั้นบัด
ปลอมตัวเป็นผู้สาวมาคุยกับผมได้วะผมสิคุยแข่งกันเนี่ย
โอ้ย
มันก็ว่าจะเอาคุยกับผู้สาวหรือคุยกับไผ้
โอ ย
ผมสิคุยแข่งกันเนี่ยเอา
โอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
เดี๋ยวเอา
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
โอ้ย
เศร้าแล้ว
เอิ้นมาอยากให้ถามกันเนี่ยเอา โอ
เอาค้รับพี่น้องครับเอา
ยเนาะ ลงไปเสยเอา
สุดท้ายเคลียร์กันบ่ลงตัวดอกเอาจั่งว่ากันเนาะซุมเจ้านี่
ฟังลำเกี่ยวสิลำเกี่ยวเกี่ยวกาย
นั่น เอาครับลากันไปก่อนครับสำหรับมื้อนี้โอ้ยปวดหัวเลยข้อย โอ้ย